เพื่อนๆมามื้อนี้กินข้าวอยู่หน้าเพื่อนๆสองตายาย มีหมกปลา กะหมกปลาข้าวเหนียวกล่องนึงกล่องน้อยแต่กะเอาใส่เยอะๆอยู่เพื่อนๆแน่นแน่นใน
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าว
ตาเอิ้นกินข้าวนำ คือจังอันบ่ถอนอันเพื่อนๆ อ่ะ มาแซ่บๆอร่อยอร่อยจ้ะเพื่อนๆมีหยังก็กินอันนั้นล่ะเพื่อนๆบ้านๆเฮา ผักเจียวก็มีหยังล่ะแม่เจ้เด้อบ่บอกเพื่อนมีอันนี้ กระเจียวดอกกระเจียวเก่าแล้วเพื่อนๆแล้วก็แตง แตงกวาแหน่ ยอดผักบุ้ง ยอดผักกรอบ เนาะ แม่เจนเอิ้นผักกรอบเด้อเพื่อนๆ หมกปลา แม่เจนบ่ได้เฮ็ดให้เพื่อนเบิ่งทำดอก แม่เจนหมกแล้วแม่เจนก็เอามากิน เขาจะบอกว่า หมกปลาแม่เจนปรุงหยังใส่หยังแหน่ แล้วแต่มักเพื่อนใส่อันนี้ หัวตะไคร้ตะพริก โดด ผงนัวน้ำปลา ใส่ลงไป ใส่พวกเรา แล้วก็หอม หอมเคะของหอมขะแยงแบบแบบหอมขะแยงใส่น้ำ มะขาม ใส่ลงไปน้ำแหน่หน่อยๆ แซ่บคือเก่าละ แล้วก็เจียวอ่อน อยู่หน้า แซ่บบ่ตา
แซ่บอยู่
ตาบ่แซ่บอยู่ ดอกกระเจียว เจอบ่ทันหลายเหมือนกัน แม่เจนเก็บไปหมดนะ สองกล่องกับบ่ได้เพื่อนๆเขา ถ้ากินหน่อยก็จึง แม่เจนใส่มาหลาย กินลูกโดดไปของหันก็รู้สึกว่าเผ็ดเพื่อนๆแต่ว่าก็อยากอีกเพื่อนๆลองกินเบิ่ง แต่ว่าเวลากินสดๆนี่ จะเผ็ดแต่ว่าเวลาหมกใส่ปลานี่ก็บ่เผ็ดแรงปานใดแต่พอกินได้อยู่ ยอดผักบุ้งก็อยู่ใน ขอบขอบสวนนี่แหละเพื่อนๆเกิดเองเพิ่น บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเงียบสงบดีเพื่อนๆ แม่เจนแล้วบ้าง แดดมันส่องมาแม่เจนก็เลยบังเอาไว้ กินกับข้าวปุ้นเนี่ยอร่อยเด้อเพื่อนๆ เคยกินแล้วแซ่บ ค่ะเพื่อนๆก็ประมาณแค่นี้เด้อเพื่อนๆเด้อ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เจนบุณผลาได้เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ